Studio 7 คลิปนี้นะครับ ผมมีลำโพงมารีวิว นั่นก็คือรุ่น B&O Beosound Explore ลำโพงแบบพกพา ดีไซน์พรีเมียม ที่มาพร้อมกับวัสดุที่แข็งแรงทนทาน กันน้ำแบบอึด และยังให้คุณภาพเสียงที่จัดเต็มมาอีกด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลย มาดูที่ดีไซน์ของ B&O Beosound Explore รุ่นนี้กันก่อนนะครับ เท่าที่ผมได้ลองรีวิวลำโพง B&O จากหลาย ๆ รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กล้าพูดได้เลยว่า B&O Beosound Explore ตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงแบบพกพาที่ดีที่สุดของ B&O แล้วก็ว่าได้ ด้วยขนาดที่เขาทำมานะครับ คือมีขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังดี คือสามารถพกพาได้แบบสะดวก อีกทั้งตัวลำโพงเนี่ยนะครับเขายังดีไซน์เป็นแบบรอบด้านลำโพงเลย ก็คือสามารถที่จะได้ยินเสียงลำโพงแบบ 360 องศาเลยครับ จะอยู่มุมไหนของลำโพงก็ได้ยินเสียงชัดเจน และวัสดุที่เขาใช้เนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียม ซึ่งบอกได้เลยว่ามีความแข็งแรงและความทนทานเป็นพิเศษมากๆ สามารถที่จะเอาไปใช้แบบสมบุกสมบันได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะพังหรือว่าบุบสลายง่ายๆ และยังป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีอีกด้วยนะครับ อีกทั้งยังสามารถใช้ในที่อุณหภูมิแบบร้อนจัดหรือหนาวจัดได้ด้วย คือเรียกได้ว่าทนทานทุกสภาพอากาศมากๆ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นฐานยางเราสามารถที่จะวางใช้งานบนทุกพื้นผิวทุกประเภทได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรอย จะวางไว้ที่สนามหญ้า หรือจะไปตั้งแคมป์วางไว้ที่แบบกองเพลิงกองไฟ เอ้ยอันนั้นก็ไม่ได้นะ อันนั้นก็ไม่นะฮะ อาจจะวางไว้ข้างๆแบบกองไฟ หรือว่าใครจะเอาไปน้ำตกก็สามารถวางไว้กับโขดหินได้อะไรอย่างนี้ ยังไม่หมดเท่านั้นตัวลำโพงเนี่ยยังติดมาพร้อมกับสายห้อยที่มีความแข็งแรงทนทานมากๆ กันน้ำอีกด้วยนะครับ เอาไว้ห้อยไปไหนกับเราได้แบบทุกที่เลย อีกทั้งด้านบนนะครับก็ยังมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ที่สามารถกดสั่งงานได้แบบถนัดมือสำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับของรุ่นนี้ก็จะมี 1 เลยก็คือคู่มือการใช้งาน 2 ก็คือตะขอเกี่ยว และ 3 ก็คือสายชาร์จ USB A to USB-C นะฮะ มีให้เลือก 3 สีครับ สีแรกก็คือ Green สีที่ 2 ก็คือ Grey Mist และสีที่ 3 ก็คือ Black Anthracite ครับ มาดูกันที่สเปคและฟังก์ชันที่น่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับระบบบลูทูธตัวนี้ใช้แบบบลูทูธ 5.2 เลย ซึ่งมีความเสถียรและเชื่อมต่อได้แบบรวดเร็วอีกด้วย ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง ดู YouTube ดูซีรีส์หรือสตรีมมิ่งอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าสามารถดูได้อย่างไหลลื่นเล่นได้อย่างลื่นไหล ไม่มีกระตุกไม่มีอาการหน่วงแต่อย่างใดเลยครับ และยังสามารถเชื่อมต่อในระยะไกลนะครับได้ถึง 10 เมตรกันเลยทีเดียว ของเขาดีจริงๆ ไม่ fail ไม่ตุบแน่นอน และยังกันน้ำกันฝุ่นด้วย IP67 อีกต่างหากนะครับ สามารถลงน้ำลึกได้ถึง 1 เมตร นาน 30 นาทีครับ ใครที่เผลอทำหล่นตกน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะพังยกเว้นไปทำหล่นที่ทะเลแอนตาร์กติกนะอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่สามารถที่จะเอาขึ้นมาได้แน่นอนนะครับ แบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง 27 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง สามารถเชื่อมต่อกับ B&O Beosound Explore อีกตัวให้กลายเป็นลำโพงแบบสเตอริโอได้ และตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ 56 ถึง 22,700 เฮิรตซ์เลยทีเดียว บอกได้เลยครับ driver ให้มาแบบไม่กักเลยครับ ซึ่งให้ driver ขนาด 1.8 นิ้ว แบบ full range ซึ่งให้คุณภาพเสียงที่ดีและทรงพลังมากๆ และสุดท้ายนะครับก็คือใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน B&O ได้อีกด้วย และการพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเขามีสายห้อยแบบนี้ฮะให้เราถือพกพาไปไหนมาไหนได้ตลอด หรือว่าจะมีตะขอเกี่ยวอีกตัวหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเกี่ยวกับกระเป๋าเป้ของเราก็ได้นะครับพกพาไปไหนมาไหนได้แบบสบายสะดวกมากๆเลยทีนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบคุณภาพเสียงของลำโพงตัวนี้กันให้เห็นแบบจังๆไปเลย แต่ละแนวเพลงเนี่ยที่มันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว เสียงที่ได้เนี่ยจะแตกต่างกันแค่ไหน และคุณภาพเสียงเนี่ยจะดียังไงไปดูกันครับ แนวเพลงแรกที่เราจะเปิดก็คือเพลงแจ๊สผมจะเปิดในความดังของตัวลำโพงและในโทรศัพท์ผมแบบสุดเลยนะ อุ้ยเสียงดีอ่ะ เฮ้ยแจ๊สก็ใช่เล่นเพลินมาก คือผมฟังแล้วผมนึกถึงแบบเวลาไปร้านกาแฟหรือไปคาเฟ่ที่เขาจะแบบเปิดเพลงแนวแจ๊สแนวแบบบอสซ่าบอสซ่าโนวาแบบตึมเตอะตึมตึมเตอะตึมแล้วเมื่อกี้เสียงที่ได้คือด้วยความที่เป็นแนวแจ๊สเนี่ยเครื่องดนตรีมันค่อนข้างเยอะมีทั้งดับเบิลเบสมีไวโอลินเปียโนอะไรต่างๆเนี่ย soundstage จะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ให้รายละเอียดเสียงที่ครบนะครับแนวแจ๊สก็เป็นอีกแนวเพลงหนึ่งที่ใช้ได้แน่นอนกับลำโพงตัวนี้ถือว่าผ่านครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่แนวเพลงต่อไปครับคือแนวเพลง EDM แต่ประเภทที่ผมจะเปิดเนี่ยก็คือ Dubstep กับ Bass นะฮะเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูนะครับ เอาละครับท่อน drop จะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเห็นตรงท่อน drop เนี่ยแหละ โอ้โคตรดี เสียงดีมาก ใครที่ฟัง EDM นะครับ ผมนึกว่าลำโพงแบบตัวเล็กแค่เนี้ยจะแบบเอา EDM ไม่อยู่ แต่ตัวนี้เอาอยู่มาก ๆ เลย คือเพลง EDM มันจะมี plug-in บางอย่างที่ไม่เหมือนแนวเพลงทั่ว ๆ ไปครับ มันจะมีการดัดของเสียงเบส เสียงแบบเครื่องดนตรีหลายๆชนิดมาอยู่รวมกันแล้วเราอะฟังไม่ออกหรอกว่าคือเครื่องดนตรีอะไร แต่คือมันจะเป็น sound อิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกดัดแปลงมาอีกทีนึงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่เป็นคนชอบฟังเพลงแนว EDM อยู่แล้วนะ มันสะใจมาก ๆ เลย อย่าเผลอไป headbang หน้าบ้านนะฮะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด <laughs> โดยรวมแล้วนะครับคุณภาพเสียงผมถือว่าผ่านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงฮิปฮอป EDM ป๊อปหรือว่าแจ๊สนะครับ สามารถฟังได้ทุกแนวครับ สรุปนะครับคุณภาพเสียงของ B&O Beosound Explore ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นลำโพงที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่ เป็นลำโพงแบบพกพาก็จริง แต่คุณภาพเสียงเดี๋ยวผมบอกได้เลยว่าลำโพงใหญ่ๆ บางตัวเนี่ยยังต้องอายเลยฮะ B&O Beosound Explore ราคา 1,990 บาทครับ มาดูจุดสังเกตนิดนึงกันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีบางอย่างนะครับที่ผมอยากจะแนะนำไว้นะคือหนึ่งเลยในเรื่องของน้ำหนักตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยถึงจะเป็นลำโพงเล็กก็จริงนะครับ แต่น้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้เบาตามขนาดของตัวลำโพงมันนะครับ ก็ยังมีความหนักๆอยู่นิดหน่อยนะฮะ ซึ่งสามารถที่จะใส่ในกระเป๋าเป้ห้อยกับกระเป๋าเป้อะไรเงี้ยได้สบายอยู่แล้วนะฮะ แต่ไม่เหมาะมากๆเลยนะครับที่จะเอาไปใส่ในกระเป๋าถือคุณผู้หญิง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอตัวนะฮะ ถือไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะปวดข้อมือได้ อันนี้ก็ไม่เหมาะนะ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการทำความสะอาด อันนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวลำโพงเนี่ยเขาดีไซน์เป็นแบบช่องว่างระหว่างลำโพง คือเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันค่อนข้างที่จะทำความสะอาดได้ยาก เราต้องเช็ดเข้าไปในร่องของตัวลำโพงเนี่ยฮะ ซึ่งผมแนะนำนิดนึงว่าใครที่ทำเลอะมาเนี่ยให้รีบล้างหรือรีบเช็ดออกก่อนเลย ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะรับรองว่าคราบติดฝังแน่นแล้วเนี่ยน่าจะเช็ดออกยากเลยทีเดียวแหละครับ และการใช้งานใน indoor เนี่ยสามารถทำได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้า outdoor เนี่ยแนะนำนิดนึงว่าอาจจะต้องเป็นแบบเฉพาะจุดเนาะหรือในที่ที่แบบโล่งไม่ได้มาก แต่ถ้าเป็นที่โล่งแจ้งมากๆเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์นะครับตรงนี้ก็ขอเป็นจุดสังเกตไว้นิดนึงแล้วกัน หาซื้อกันได้แล้วนะครับที่ร้าน Studio 7 ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือจะสั่งออนไลน์กันก็ได้นะครับที่ www.bnn.in.th และ Studio 7 คลิปนี้หมดเวลาลงแล้วพบกับผมโดนัทได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ